ขอโทษนะครับเพราะคนเป็นฮิวนี่
กูบอกแล้วไง
เอออุ๊ย
กูบอกแล้วไง
เอาซีพี่เหนือ
ไม่โกรธหรอก
แก วัซานวัซาน
แกงเก่ง
เขาบอกว่าแกงหม้อใหญ่มากใช่อยากให้กินกันทั้งตำบลหมู่บ้านไปเลย
ก็มันหิวนี่
คนมันหิวนี่
ก็มันหิวนี่
เขาบอกว่าวันนี้ใส่เสื้อคู่เหรอ
ฮะ
ไม่
สีเดียวกันเฉย
มันเป็นสีเดียวกัน จริงๆแล้วอะ เอาปะ ก็คือว่า อ่ะตามนั้นแหละเล่าไปแล้วอ่ะเร็วจังวะ
ก็มันหิวนี่
ก็มันเหี่ยวนี่
ขอหนึ่งลิงโทน ที่เธอชอบอ่ะเอายินก่อนหนึ่งลิงโทนที่ชอบ
โอเค
ที่ไม่ใช่ตัวเอง
ขอโทษนะครับ เพราะคนมันหิวนี่
อ่ะหนึ่งลิงโทนท่อนหนึ่ง
กูบอกแล้วไงไม่โกรธหรอก
แก พี่เหนือเหรอพี่เหนือตอนนี้อ่านบทอยู่แกแบบ พวกแบบ
ไหนลองเปิดดิไหนลองเปิด
พี่เหนือทำอะไรอ่ะ พี่เหนืออ่านบทอย่าใส่ลายน้อง เล่าเรื่องโทรศัพท์อ่ะโทรศัพท์อ่ะเขาถามว่าไปเปลี่ยนแบตมาเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้ลองไลฟ์เลยครับ
เขาบอกเดี๋ยวไว้แบบพี่หยินว่างๆเดี๋ยวพี่หยินจะลองไลฟ์นะฮะ ช่วงนี้ ตอนนี้ติด พ่อวีพี่วอติดเทรนอยู่ค่ะ
ไม่เอาผมจะเอาคำว่า
คำว่าอะไร
โมเมนจิน
ไม่ให้ละเมอจีน
อ๋อละเมอจิน
อ่ะย้ำอีกทีหนึ่ง
แฮชแท็กละเมอจินครับ เท่านั้น
วอ ละเมอจีนมาเร็ว
แฮชแท็กละเมอจิ้นนะครับอย่าลืม
แกท้าทายอำนาจมืดเหรอ
พลังอ่ะ
พลัง
ยอมมากคือแบบ อะไรอะ ละเมอชินอะ
บนโดนนี่โดนยังไง
บอลลดน
บนโดนนี่โดน
ใครเป็นคน
บอลโดนทำผม
อ๋อ
แบบภาพอันเดียวกันเลย
ไม่คือยังไงนะเอาใหม่
คือผม
อ่ะ
ด้วยความเป็นสไตล์ที่แบบว่าไม่ชอบให้ทำให้คนอื่นตื่นแล้วแบบว่าเราคนจะไม่อยากนอนคนที่มันม้วนผ้าอะไรเงี้ยแล้วผมหนาวไงก็จะแบบว่าเอาปลายผ้ามาห่ม เหมือนบอลโดนมันละเมอแล้วมันเห็นมันเอาผ้ามาห่มให้แล้วก็จับไว้แล้วก็นอน
ละเมอจิ้นสอง
ไม่คือแบบ
อบอุ่นนะเอาผ้ามาห่มแล้วก็จับขาไปเลย
ยอมนะ ยอมนะ
งง
แต่ละคน
เตียงแห่ง
เวอร์เขาบอกว่าละเมอจิ้นติดเทรนแล้วนะ แกหาทำปะ
ผมเห็นดูอันดับ9
เขาบอกว่าถ้าติดเทรนอันดับหนึ่งเออจริงเหรอขึ้นแล้วเหรอเอาดีไหนดูดิ
เนี่ยอันดับ8ละละเมอจิ้น
วอหาทำนะคะ
ต่อไปก็เตียงแห่งโมเมนต์
ผมรอขออันดับหนึ่งก่อนตอนนี้ยังไม่อยากพูดเยอะ
แกอันดับ7แล้วอะ
ผมไม่
ละเมอชินอะ
ละเมอจิ้น
ติดอันดับแล้วนะโอ้ หาทำเนาะเอาจริง
อยากเห็นแบบอันดับหนึ่งแล้วค่อยว่ากัน
เฮ้ย สูตร พ่อท้าทายนะ อำนาจ
ขอ test อำนาจหน่อยไม่ได้ test นานแล้ว
ใช่ ไม่ใช่อำนาจธรรมดาอำนาจเจริญ
หนึ่ง
แล้วเรื่องนั่งตักบนรถจริงๆคือฉันเป็นคนขับแล้วฉันไม่รู้ว่าแบบเขานั่งตักกันยังไงคือนั่งตักกันยังไง นั่งตักกันเหรอ ตอนที่พี่ขับรถอะ
ไม่นั่งซ้อนๆกันเฉย
ก็ซ้อนก็คือการนั่งตักนั่นแหละ จริง feel แฟนอะเนาะ พ่ออย่าท้า
รอดู
หุยพี่โซบอกว่าอันดับหนึ่งแล้วหอมแก้มให้ดูหน่อยปั่นอยู่หุยจริงๆอ่ะพี่โซอ่ะอยากให้พี่โซมากองถ่ายเนาะวันเนี้ยเสียดายว่ะ
อุ้ยถ้าพี่โซมากองถ่ายผม
ยังไง
จุ๊บโชว์เลยถ้าพี่โซมากองถ่าย
จริงๆถ้าพี่โซมากองถ่ายนี่จุบแก้มบอโชว์แล้วนะ
เออ
แต่พี่โซไม่มา
ติดที่พี่โซไม่มาไงไม่งั้นพี่โซ
จริงแล้วพี่โซบอกว่าจะมาไม่มา
ไลฟ์เหรอ
ไลฟ์สดไลฟ์สดว่าสั้น
วัดซ่าน
อันดับหนึ่ง พ่อหอมแก้มไม่ได้จริงๆถ้าพี่โซมาคือแบบโชว์แล้ว แต่วันนี้พี่โซไม่มาพี่โซบอกว่าถ้าอันดับหนึ่งจะให้แบบหยินกับบอจุบกันแต่พี่โซไม่มาอ่ะพูดถึงพี่โซ
โอ้ยเสียดาย
ยังไง
เสียดายวันนี้มาก นึกว่าจะมา
แต่
ไม่มา
โอ้ยพี่โซบอกว่าเกลียดเรื่องถูกแล้ว วะซัน อันดับหนึ่งแกตอนนี้ขึ้นจริงๆเหรอ ตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วฮะยิน
อันดับอะไรนะ
ดูดิละเมอจิ้นนะแฮชแท็กอะ
โอ้ยไม่หนึ่งง่ายๆหรอก อันดับห้าเอง
เฮ้ย แกเป็นไงไปท้าเขาว่าอันดับสี่แล้วพ่อเขาบอก
สี่แล้วเหรอ
ใช่
<laughs> ละเมอจิ้น ของรอบนี้ ไปได้สุดกว่านี้แต่ก็
เฮ้ย ไปให้สุดละ
ขอบฟ้า
นะ
ที่แฮชแท็กละเมอจิ้น
แก เขาบอกที่สามแล้วจริงปะ
จริงเหรอ
ดูดิ
ขนาดนั้น เออที่สามแล้ว
โอ้โหเอาจริงอันเนี้ยคือมันคือเรื่องจริงนะแกที่แบบบอนางเล่าให้ฟังเรื่องที่แบบว่า หยินนางละเมอไงแล้วแบบ มากอดไว้แบบ feel แบบไม่ให้เธอไปอะไรเงี้ย
มันเกิดขึ้นก่อนปล่อย MV ไงแต่ว่าเราเห็น
เออ
MV มาแล้วแต่ว่า
ใช่
แต่เราเห็น
เราลืมภาพไปแล้วจนมาเห็น
MV มาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วไง
MV อีกรอบแล้วแบบเอ้ยเออว่ะมันเหมือนเป๊ะเลยนี่ว่ะ
เหมือนเลยแล้วบอทำหน้าแบบอย่างเงี้ยบอบอก แบบนางตกใจอ่ะfeel แบบตกใจอ่ะแก
หน้าแบบอะไรเขาเนี่ย
จริงๆฉันว่าหยินแอบแบบ
แอบสร้าง moment แอบสร้าง moment
แอบมีใจอยากสร้าง moment
พี่ไม่สร้างผมเอาเนียนๆหน่อยไว้ตอนนอน ละเมอจิ้น
แรงอ่ะ
ละเมอจิ้นเฉย
จริง ละเมอจิ้น พ่อเล่นผิดดอมแล้วนะเขาบอกว่าตอนนี้จะที่หนึ่งแล้วนะ หาทำนะพ่อทอมดอมนี้บ้าจี้เด้อ
ยังไม่ชมว่างั้นนะจังสันยังไม่ชมว่าสัน
ว่าซ่านใช่ไหมว่าซ่าน
ว่าสันยังไม่ชมว่าสัน
ยอมมาก พี่วอตอนนั้นนะเขาถามว่าหน้าตาคือตกใจประมาณไหน
ฮะ
ตอนที่ยินกอดอะ รู้สึกยังไงแบบสะดุ้ง
คุณเคยเห็นตาแบบยังไม่เปิดปะ
เออ
คนที่มันแบบ จะไปห้องน้ำอะ
เออ
แล้วตายังไม่เปิดแล้วก็
ยังไง
น่ะนี้
พี่อั๋นพูดเรื่องโทรศัพท์อ๋อแกวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องคือโทรศัพท์พี่ยิน ไปอยู่กับวอทั้งวัน อันเนี้ย ไม่ได้สร้างแต่เกิดขึ้นจริง งง
เกิดขึ้นจริงดิ
ทุกคนงง
หยิบแล้วไปเฮ้ยกูยืมโทรศัพท์หน่อยฟิวหายไปเลย
หายไปเลย
หายไปเลย
ไม่แล้วถืออยู่คนเดียวคลองไว้ตลอดเดินรอบกองเหมือนเขาจะอวดอะ
หายไปเลย
แล้ววิ่งพาพี่แบงค์วิ่งรอบมหาลัยเลยอะวันเนี้ย ฉันงงอยู่นะเขาเหมือนว่างอะพาพี่แบงค์วิ่งเล่นแล้วพี่แบงค์ก็วิ่งตามกัน โอ๊ย จริงๆ พี่โซโมเมนต์โทรศัพท์อะ หนูยอมคอนเทนต์นี้เลยอะ
มา
ฟ้าบอกว่าฟ้าโทรศัพท์ก็ ให้กันก็จิ้นกูงง
อะไรนะ
พี่ฟ้าบอกว่าโทรศัพท์ก็จิ้นกันได้ <laughs> ไม่อะยังไง
ผมอยาก บอกอะไรหน่อยครับพี่ฟ้าผม มองคนผิดไป จริงๆแล้วผมพี่ฟ้าเป็นคนดีครับ ผมขอโทษจริงๆ
I love พี่ฟ้า
อ๋อตอนแรกไปหาว่าพี่ฟ้าแกล้งเหรอ
กูแบบ
พี่โซบอกว่าฉันอยากไปดูฉันไม่ได้ไปกอง ไอ้แกพี่โซอ่ะ
ก็พี่โซก็ลองติดตามได้ที่ช่องโซซัสโซเซครับ
แกตอนนี้ 20K แล้วอ่ะเขาเธอท้ากันอ่ะ
อุ้ย 20K ไม่ใช่เป้าหมายของผมเป้าหมายผมคืออันดับหนึ่ง
เธอได้ยินกันแล้วใช่ไหมแกอันดับ2แล้วจริงปะ1แล้ว เฮ้ย เฮ้ย แก
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย เอาดีๆ
เอออันดับหนึ่งแล้วอันดับหนึ่งแล้ว แรงมาก
แกฉันขอโทษ
จิน
ไม่แต่เอาจริงๆคือมันคือเรื่องจริงละเมอจิ้นอะมันเป็น feel แบบที่บอกไปแต่ตอนนี้คืออันดับหนึ่งแล้ว หนึ่งแบบหนึ่งจริงๆปะ
อ่านเป็นอันดับหนึ่งที่กำลังงัดกับ BTS
อ้าว
งัดกับวง BTS เอาแล้วละเมอจิ้นกับ BTS
เฮ้ย ละเมอจิ้นนะ
มาดิครับ
ผมยอม
เป็นไงเธอท้ากันผิดคนแล้วอะ ยอมอยู่นะวอ
เพราะแม่บทไป
ละเมอจิ้น พี่โซบอกว่าหอมแก้มพี่โซวันหลังพี่โซต้องมาที่กองถ่ายแล้วก็จะได้แบบให้ยินกับบอแบบว่าหอมแก้มกัน เข้าใจปะ สัญญาแล้วค่ะ อ่ะหอมแก้มอ่ะวอหอมแก้มหน้าจอหน่อย เออเขาหอมแล้วนะพี่วออ่ะ แกเอาจริงๆเกินไปปะ รางวัลรางใจไง บอกแล้วพ่อนายเป็นคนจริงหยินเลยต้องโทษหยินเลย เพราะหยินไม่หยุด มันก็เลยหยุดจริงหนูมาร์ค eye <laughs> cream ต้องเข้า พี่แบงค์เดี๋ยวรบกวนหานี้ด้วยนะ eye cream ให้กับดอม พ่อวีพี่วอด้วยนะ น้องการไม่เจอน้องการเลยจริงปะบอกให้มาถ่ายเป็นบทเอ็มอะน้องการเนี่ย เดี๋ยวจะปักหมุดนะปักหมุดน้องการก่อน ทุกคนคนนี้เล่นเป็นเอ็ม จริง คนนี้เล่นเป็นเอ็มนะ บอกเลย <laughs> หอมแก้มพ่อไหมคะขอบตาดำเพราะปั่นทวิต ใดๆคือหันกล้องให้พี่พร้อมหน่อยค่ะ พี่พร้อมยินพี่พร้อมอ่านบทเหรอ อ้าวพี่แบงค์น้องเล่นเกมเหรอ
ด่าดิไม่อ่านด่าดิผมจะเล่นเร็ว
พร้อมไปอ่านบท
เล่นเฟซ
มันเล่นอะไร
ไม่ ให้มันเล่นเกมซอมบี้
อ่ะซอมบี้มันไม่ได้อ่ะ พูดอ่ะตอนนี้พร้อมทำอะไรอยู่
พร้อมเล่นเกมอยู่ทุกคนมันมากระเด็นเลย <laughs> พร้อมไปอ่านบทเดี๋ยวนี้
ไม่เป็นไร
พี่จะได้เล่นเกมไม่ใช่อะไรหรอก
ทุกคน นี่คือสภาพพี่เหนือหลังจากที่กลับมา หลับดิหลับ <laughs> แกเอาจริง เป็นงงมากวันเนี้ย
อันดับหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่ ฉันงงไปหมดแล้วอะจริงเหรอวอลไหนดูหน่อย 52,000 ทวีต เฮ้ย
กำลังตบกับ BTS อยู่
เฮ้ย
ผมสองคนเป็นใครครับเนี่ย
คุณคือใครอ่ะทำไมแบบอันนั้นกันขนาดนั้นอ่ะ การ KPN ปังมาก เอาจริง RC ช่องเม้งก่อนเขานอนจะพูดย้ำนะไม่ยอมมานะวันเนี้ย RC กับคิมอ่ะเดี๋ยวก่อน แล้วบอกว่าจะมานะเม้งก่อนเขานอนอ่ะ ฉันละใจหาย อย่าหาทำนะพ่อเขาบอกอย่าหาทำนะยินไม่ได้แล้วนะ
เอ้าทำไมต้องไปล็อกคอซอมบี้อ่ะ
ขน
อะไร รางวัลให้อะไรยินเขาถามรางวัล
อยากให้ผมทำอะไร
อ่ะพูด
อยากให้ผมทำอะไรก็พิมพ์มา
พิมพ์มา
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มา <laughs> พี่บออันดับหนึ่งแล้วตามสัญญาพี่บออยากให้เขาทำอะไรให้เขาทำบอกมา
หืม
อันดับหนึ่งแล้ว
ทำอะไรอ๋อ ปรบมือให้หน่อยครับ
<laughs> ไม่ใช่ต้องถามเขาสิคุณอยากให้ผมทำอะไร
คุณอยากให้ผมทำอะไรอ่ะ
ก็จ้าง
คุณก็จ้างผมสิ
โอ้ยแกเป็นงงมาก ทุกคน
แฮชแท็กละเมอจิ้น
ไม่ เกินไปบ้านเนี้ยคือแบบแรงมากอ่ะ ฉันงงไปหมดแล้วอ่ะ หุยเขาบอกว่าให้หลอมหุ่มแลมกุ้มลี่ผู้รอบู ใช่ หลอมหุม หลอมหุมหลอมหุม อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวพี่พร้อมต้องไปอ่านบทแล้วเนี่ยพี่พร้อมเครียดมากเลยทุกคนดูดิ เครียดปะล่ะ เนี่ย
ฆ่าคนไปหลายคนแล้วอะจะดู
พี่พร้อมเครียดมาก เสียพี่พร้อมค่ะ เดี๋ยวให้ดูพี่พร้อม
พี่อันขอคุยกับในไลน์ด้วย
ไม่ได้
ออกเกมออกเกมเลย
อยากคุย
อยากคุยว่าอะไร
เอออยากคุย
อ่ะขอหนึ่งหัวข้อว่าอยากคุยเกี่ยวกับ
อยากคุยเกี่ยวกับ วันนี้
เฮ้ยเอาจริงๆ
พี่ผมว่าต้องให้มันไปนั่งคุยที่โต๊ะ
จริง
จริง
อ่ะลุก
อ่ะไปลุกไปนั่งคุยที่โต๊ะ
เพราะว่าจะมีคนเสียบ PS4 แล้วนะ ถ้าเธอลุกคือเสียม้า เธอจะลุกหรือเปล่า
ไม่ ไม่รู้
แกงใช่แกงหม้อใหญ่ พี่เหนือสู้ๆนะเขาไม่ได้หมายถึงว่าแบบเหนือพระรามนะเล่นเกมอ่ะสู้ๆนะ
เอาระเบิดไปแล้ว
พ่ออย่าลืมสัญญาล่ะ เขาบอกว่าขอรูปคู่เป็นรางวัลที่หนึ่งก่อนค่ะพี่อั๋น ได้ บอสงองแง ใช่บอสเด็กมากบอสคือใครอ่ะ เราอยู่บอสคือใครยิน
หืม
บอสคือใคร
บอสเหรอ
บอสเลยพร้อม
ในเกมบอสในเกม
บอสในเกมหรอบอสบอทอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เราเล่นแกงทั้งประเทศ <laughs> โอ้ my god พี่พร้อมสู้ๆอ่ะไปแล้วขอบคุณทุกคนมากละเมอจิ้นเดี๋ยวไว้
เดี๋ยวมาขอบคุณย้อนหลัง
อ่ะเดี๋ยวไว้แบบว่าเราจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ขอบคุณย้อนหลังแล้วกันสำหรับแฮชแท็กละเมอจิ้นอ่ะพี่วอส่งท้าย
บายบายครับจวบจวบ
ส่งท้ายหน่อยฮะคุณหยิน ละเมอจิ้น
ขอบคุณสำหรับแฮชแท็กละเมอจิ้นครับยังคงเชื่อมั่นในพลังของบ้านนี้อยู่ครับศรัทธาขอบคุณมาก
เออ
น้ำลายกระเด็นเงี้ย
ไปแล้วฮะบ๊ายบาย